ก็ทวีดาสวัสดีวันนี้เราอยู่ในเกม World of Warships นะครับผม เรือรบ นะ มาในนามเรือพิฆาตนะวันนี้ ครั้งก่อนก็เป็นเรือพิฆาตนะ แต่ระดับ จะต่างออกไปนะ อันนี้เป็นระดับ V นะ ซึ่ง ดีกว่าระดับครั้งก่อนนะ เขาก็จะมีระดับของเรือนะ คือเรียกง่ายๆก็คือ tier นี่แหละ tier สูง ความแข็งแกร่งหรือว่าความสามารถของเรือเนี่ยมันจะต่างกันนะผม ยิ่งแพงยิ่ง tier สูงก็ยิ่งดีกว่าอยู่แล้วนะ ราคาก็แพงกว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับเรือรบนะครับผม แต่ครั้งนี้ ผมจะเอาเรือลำนี้ไปรบนะ ในระดับ V นี่เอง แล้วธงพวกนี้นะธงสีสีเนี่ยกับคนที่ไม่รู้ก็คือปกติอ่ะมันไม่มีใช่ไหมผมอ่ะนี่ เอาไม่ใช่โทษทีมันไม่ใช่อันนี้นะนี่อันนี้ ธงสัญลักษณ์มันก็มีความสามารถเหมือนกันนะผมติดตั้งธงสัญลักษณ์นี่เวลาอุดรอยรั่วลบ 20% อย่างเงี้ยไฟไหม้อย่างเงี้ยความเสียหายอย่างเงี้ย ทำให้ไฟไหม้กระสุนและรวดเร็วรุนแรงระเบิดเนี่ย ธงพวกนี้ก็สำคัญนะมันมีความสามารถของมันอยู่นะ ติดเยอะๆก็ดีนะ นี่ผมก็ติดหมดเลยอะ่ะมีใช้เท่าไหร่ก็ติดหมดเลยอะ่ะก็ทำให้เรือเรา เพิ่มประสิทธิภาพความแข็งแกร่งมากขึ้นนะผม แล้วเราจะไปดูว่าเราจะไปรบกันที่ สมรภูมิไหนไปเลยดีกว่าลุยโอ้ อากาศการรบวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฝนตกหนักการสู้รบก็จะลำบากนิดนึงนะสภาพอากาศการเดินเรือก็ ลำบากนิดหน่อยแต่ไม่เป็นอุปสรรคของเราในการรบครั้งนี้เราจะเริ่มต้องยึดจุด A B C ให้ได้ ด่วน เพื่อชัยชนะ แล้วก็จมเรือศัตรูให้ได้มากที่สุด เราต้องยึด จุดยุทธศาสตร์ให้ได้ อันนี้ก็เป็นเรือพันธมิตรเราเอง ลุย เจอเครื่องบินศัตรูที่ 12 นาฬิกา เราต้อง แต่ เตือนฟังเรา ว่าเจอศัตรูด้านหน้า ด่วน ยิ่ง tier ยิ่งผม tier สูงขึ้นผมก็จะเจอแบบเรือที่ tier แบบพอๆนะ มันก็จะยากนิดนึงในการสู้รบ โอ้เรายิงอัตโนมัติมีเครื่องบินศัตรูผ่าน ก็จะยากหน่อยนะสงครามครั้งนี้ หลักๆเราต้องยึดจุดให้ได้แล้วก็กำจัดศัตรู ตอนนี้เรายังไม่เห็นศัตรูด้านหน้า เราต้องไปจุด ที่เราต้องควรจะยึด ให้ได้รวดเร็ว ตรงนี้เรามีกัน3ลำ ทางซ้ายเราอีกพวกเรานะ แต่ศัตรูหายไปไหนอย่าบอกนะว่า อยู่ในหมอกควันอะ เจอแล้วด้านหน้า 12 นาฬิกาด้านหน้าเรือเรา เราโจมตีถึงไหมไม่ถึงเราต้องเข้าไปอีก ยึดพื้นที่ก่อนจังหวะนี้ ยึดแบบไกลๆ น่าจะไม่ถึงนะปืนเรา อย่างน้อยเราก็ยึดจุดได้แล้ว จอเรือ เรือศัตรูต้องโผล่มาบริเวณนี้แน่ รอเลยแหละ ปล่อยวิดีโอรอเลย บรรจุกระสุนเจาะ โจมตีเรือญี่ปุ่น โดน ไม่โดนเที่ยว โดน สวย การรบทางเรือยุทธวิถียึดพื้นที่ เรียบร้อย น่าเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่เล่นมาที่ผมยึดพื้นที่อ่ะ เพราะปกติผมก็ยิงอย่างเดียวแหละรบอย่างเดียวเลยนะ โดน เหมือนศัตรูจะมุ่งเป้าไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะ 3-4 ลำอ่ะเรือศัตรู อยู่ตรงกลางเราก็ได้เปรียบอ่ะ ถ้าเราอยู่บริเวณที่กว้างพอที่จะโจมตี โอ้เรือศัตรูชนกันเอง น่าจะเกิดปัญหาเราต้องใช้จังหวะนี้ฉวยโอกาสโจมตี แบบสายฟ้าแลบ อ้าวทะเลาะกันแล้วน่ะ เรือศัตรู บาบิโดกำลังไปถึง ไม่ต้องห่วง หันป้อมปืนไปทางด้านซ้ายเต็มกำลัง เรือศัตรูออกมาแล้วเรียบร้อย หลวยหลวย บาบิโดกำลังไปถึง บาบิโดกำลังไปถึง สวย ซ้าย เอาลำนี้ให้จม ด่วน ปล่อยบาบิโด ปล่อยบาบิโดอีก โอ้โอ้โอ้ลบลบ บรรจุกระสุนหันกลับหันป้อมปืนไปด้านขวาเรียบร้อย
Torpedoes to port.
ลำนู้นต้องอย่าให้หนี อย่าให้หนีไปได้เด็ดขาด โดน โอ้
Smoke generator started.
เราต้องออกจากตรงนี้ด่วนไม่งั้นเราอันตรายเกินไป เป็นจุดที่อันตรายที่สุด หันเรือไป ทางด้านขวาเฮ้ยศัตรูเห็น ได้ยังไง ศัตรูเห็นได้ยังไง โอ้
Torpedoes to port.
เลี้ยวเรือไม่ได้ น้ำ เลี้ยวเรือไม่ได้ ต้องถอย ถอยด่วน
Smoke screen set.
ถอยสวยถอยถอยถอยเรือ ถอยเรือด่วนตอนนี้ เรือฝั่งตรงข้ามก็จะติด เหมือนกัน แต่เรือฝั่งตรงข้ามคล่องกว่าเรือเราอยู่แล้วนะ เกือบโดน สวยหันด่วน ก่อนที่เราจะโดนโจมตี หันไปทางด้านขวา ทำไมเรือ หันยากอยู่นะ น่าเป็นน้ำเลยแหละ คลื่นน้ำน่าจะแรงนิดนึง เราต้องหันกลับเรือไปทางด้านขวา หันไปทางด้านขวาเพื่อปล่อยบาบิโดนะ เรือเราเสียหายอย่างหนักด้วย ตอนนี้ ดูหน้าเรือเรา มีไฟเต็มไปหมด ทำให้ ประสิทธิภาพก็ลดลง อย่างมาก โอ้ เรือใหญ่ อันตราย อันตรายเกินไป โดน บาบิโด ปล่อยไปแล้ว จังหวะนี้ ต้องโดนแหละ ร้อย เราต้องปล่อยบาบิโดอีก อย่าให้เรือลำนั้น เล็ดลอดไปได้เด็ดขาด ไม่งั้นจะมีปัญหา แน่ๆสงครามครั้งนี้ บาบิโดฮู้ต้องโดนแหละ งานเนี้ย ต้องโดนสักลูก เอาเถอะ ถ้าไม่โดนก็เกินไป กัปตันบอกเรือเสียหายนะ ทำให้บังคับยากนิดนึง เรือเราเสียหายอย่างหนักอะตอนนี้ โจมตีลำใหญ่ก่อนแล้วกัน เอ้ย บาบิโด ทันไหมน่ะ บาบิโด บาบิโด น่าจะไม่ทัน เราต้องปล่อยใหม่แล้ว โจมตี โดน โจมตี เรือเล็กฝั่งตรงข้ามหายไปไหน มันอันตราย โอ้ นั่นไง ลำนั้นก็บาดเจ็บอย่างหนัก ใกล้จะระเบิดแล้วเหมือนกัน ต้องรีบเลยแหละ อย่าให้รอดไปได้ลำนั้น อันตรายที่สุด สวย โอ้ เครื่องบินศัตรู
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
ถ้าโดนก็เรียบร้อยน่ะ อู้ เจ็บหนัก เจ็บหนัก ไม่นะ อย่าบอกสงครามครั้งนี้ เรากำลังจะแพ้หรือไงล่ะ ปาบิโด ต้องเล่นลำใหญ่ด่วน ถ้าอยากชนะ แต่ตอนนี้เรือเรา โอ้ โอ้ เครื่องบิน ศัตรู
Torpedoes to starboard.
ปาบิโด หักเรือด่วน ทันไหมน่ะ
We're hull below the waterline.
อู้โดน
We're flooding quickly.
ด้านซ้าย เรือเราใกล้แล้วนะ
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
ใกล้จะระเบิดแล้ว
Smoke generator started.
ซ่อมด่วน ซ่อมด่วน อย่าบอกนะว่าเราจะแพ้สงครามครั้งนี้
Problem solved, sir.
โอ้ ไม่ได้ บาบิโดเรา ถึงไหม สวย โอ้ เรียบร้อยระเบิด
Smoke screen set.
เรือเราใกล้จะระเบิดแล้วเหมือนกันตอนนี้ ทำได้แค่ประคองไว้ ถ้าตูเห็นเราก็น่าจะเละไม่เหลือซากเหมือนกัน โอ้เครื่องบินเห็น เครื่องบิน เราต้องออกจากตรงนี้ด่วน โอ้ เสียหายหนัก
Critical engine damage.
เครื่องยนต์เสียหายหนัก ถอยห
Problem solved, sir.
ั นกลับเรือทางขวา ปาบิโด อุ้ย ทีเดียวเรือเราจม เรียบร้อย สงสัยสมรภูมินี้เราต้องชนะ อย่างแน่นอนเพราะว่าเรือพวกเรา เหลืออยู่3ลำเรือศัตรูเหลือลำเดียว โอ้ยิงกันเดือดนะ เดือดเดือดแต่ลำเล็กน่าจะ หิวแต่เสียเปรียบนิดนึง เราต้องชนะ บอยบาบิโด น่าจะเกือบโดนนะจังหวะนี้ เรียบร้อยโดนจังๆ4ลูก สวย โอ้โหแลกกันไปเลย ระเบิดคู่ต่อไปเหลือแต่เรือบรรทุกเครื่องบิน ฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าตอนนี้ เรียบร้อยบาบิโด2ลูก อุ้ยเสียหายหนัก โอ้มาแล้ว เรือเรา เรือระยะไกลมาแล้ว12กิโลเมตร เครื่องบินทิ้ง บาบิโด เรียบร้อยชนะสงครามด้วยการยึดจุดนะครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับ เรือรบ พิฆาตระดับ V นะ ซึ่งเป็นเรือรบที่ระดับ tier แบบดีนะ พอเราได้ tier ดีเวลาเราจับคู่อย่างนี้ก็ต้องเจอแบบเรือแบบสูสีเท่ากันแล้วนะ มันก็เลยยากนิดนึง แต่เราก็ช่วยทีมได้พอสมควรแล้วนะ ทีมเราชนะก็โอเคแล้ว ไม่ว่าเราจะระเบิดหรืออยู่รอดก็ตาม นะผม ตัวสงครามครั้งนี้คงต้องจบกันไปก่อน แล้วเราจะไปเจอกันสมรภูมิหน้า ว่าเราจะไปรบกันที่ไหน ติดตามกันไว้นะครับผม แล้วไปเจอกันครั้งหน้า ไปแล้วครับ เจอกัน